ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้กินแจมเที่ยวจะพาเพื่อนๆ มากราบไหว้เกจิอาจารย์ดัง ประจำจังหวัดชัยนาทนะคะ นั่นก็คือวัดหลวงพ่อกวยชุตินธโรนะคะ วัดนี้นะคะชื่อวัดโฆสิตารามนะคะ ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านแคนะคะ หมู่เก้าตำบลคลองขุด อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาทค่ะ เพื่อนๆคงเคยได้ยินเพลงคาถาหลวงพ่อกวยใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าประวัติให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ แล้วก็วัดโฆสิตารามเป็นวัดที่แจมกับพี่เน่งนับถือบูชา แล้วก็ฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อไว้นะคะ เดิมวัดนี้ชื่อวัดขวิดนะคะ แล้วก็พอหลวงพ่อกวยได้มาเป็นเจ้าอาวาสวัด หลวงพ่อได้ได้เปลี่ยนเป็นชื่อวัดโฆสิตารามจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ในช่วงวัยเด็กนะคะ หลวงพ่อได้มีโอกาสเรียนหนังสือและวิชาขอมค่ะ จนกระทั่งอายุ ยี่สิบ ปีหลวงพ่อได้ เข้าบวชนะคะ แล้วได้รับฉายาว่าชุตินทโรนะคะ ซึ่งหมายถึงผู้ตัดกิเลสค่ะ ในต่อมานะคะ หลวงพ่อได้ศึกษาเรียนรู้ วิชาทางการแพทย์ แล้วก็วิชาทางศาสนา วิชาอาคมและการทำของขลังนะคะ กับพระเกจิอาจารย์ดังหลาย ท่านนะคะ อย่างเช่นหลวงพ่อเท่านะคะ หลวงพ่ออิ่ม หลวงพ่อเดิมค่ะ ค่ะ ด้วยวิชาที่หลวงพ่อได้เรียนมานะคะ ก็ได้สักยันต์ให้กับลูกศิษย์เป็นจำนวนมากนะคะ พร้อมทั้งทำของขลังเครื่องราง และวัตถุมงคลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมีดหมอตะกรุดแหวน จนแบบว่าหลวงพ่อมีชื่อเสียงโด่งดังและมีลูกศิษย์นับถือเป็นจำนวนมากนะคะ ค่ะ วันนี้ที่เรามานะคะ ก็เป็นวันธรรมดานะคะ ก็มีผู้คนหลั่งไหลมากราบไหว้หลวงพ่อเป็นจำนวนมากค่ะ ลูกศิษย์ลูกหาก็ได้นำขนมจีนแล้วก็ลิโพมาถวายหลวงพ่อนะคะ รวมทั้งมาแก้บนด้วยค่ะ ตอนนี้วัตถุมงคลของหลวงพ่อที่ทางวัดสร้างขึ้นในปี สองห้าหกหก ตอนนี้ยังมีให้เช่าบูชาเป็นบางรายการนะคะ เพื่อนๆที่สนใจนะคะ ก็ให้เข้ามาเช่า ในวัดได้นะคะ ตอนนี้ยังมีเหลือเป็นบางรายการอยู่ค่ะ ส่วนเหรียญที่หลวงพ่อสร้างขึ้นเมื่อสมัยที่หลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่นะคะ ตอนนี้ราคาก็ไปไกลมากเลยนะคะ หลัก แสนหลักล้านเลยค่ะ ตอนนี้ก็หายากแล้วด้วยค่ะ พุทธคุณของขลังที่โดดเด่นของหลวงพ่อนะคะ จะเป็นเรื่อง การงานนะคะ โชคลาภนะคะ รวมไปถึงเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ตามประวัติของหลวงพ่อแล้วนะคะ หลวงพ่อสอนไว้เสมอว่า วัตถุมงคลที่สร้างขึ้นเนี่ย สร้างเพื่อเป็นที่ระลึกแล้วก็ส่งเสริมให้ลูกศิษย์ทำความดีนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจให้กำลังใจในการทำมาหากินนะคะ นอกจากลูกศิษย์จะบูชาหลวงพ่อกวยแล้วนะคะ จะต้องหมั่นประพฤติดีปฏิบัติดีนะคะ แล้วก็มุ่งมั่นในการทำงานร่วมด้วยค่ะค่ะ นี่คือสรีระหลวงพ่อนะคะ เมื่อสมัยตอนที่ยังไม่มีโควิดนะคะ ทางวัดจะเปิดให้ลูกศิษย์ลูกหานะคะ เข้าไปลอดใต้โลงศพของหลวงพ่อนะคะ ค่ะ นี่คือเป็นหุ่นขี้ผึ้งของหลวงพ่อนะคะค่ะ ตรงนี้คือพิพิธภัณฑ์ของหลวงพ่อกวยนะคะ ด้านในนะคะจะเก็บของใช้ส่วนตัวของหลวงพ่อนะคะ มีตำรา มีวิชาต่างๆนะคะ แล้วก็มีพิมพ์พระนะคะ สมัยก่อนมีพระในวัดนะคะ เจอตำราเล่มดำในโพรงไม้นะคะ ได้นำเรื่องมาบอกหลวงพ่อ ตำรานี้เป็นตำราวิชาอาคมที่เอามาทิ้งไว้ในโพรงไม้นะคะ หลวงพ่อได้ไปเจอและได้จุดธูปบอกว่าจะนำตำราเล่มนี้ไปเก็บไว้ที่วัดนะคะ ถ้าเจ้าของตำราอนุญาตนะคะ ก็ขอให้ลูกธูปไหม้ทั้งสามดอกนะคะ ครั้งแรกธูปไม่ไหม้นะคะ หลวงพ่อเลยจุดธูปขอใหม่ โดยพูดว่าถ้าอนุญาตจะนำตำรานี้ไปรักษาคนไปช่วยคนนะคะ ครั้งนี้ธูปไหม้หมดเกลี้ยงเลยค่ะ นี่คือวิหารหลวงพ่อโตนะคะ สร้างเมื่อปีสองสี่เจ็ดสามนะคะ เป็นพระที่หลวงพ่อกวยนะคะ ได้สร้างขึ้นนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่จะมาขอพรนะคะ มาขอพรในเรื่องของความเจริญก้าวหน้าของการงานนะคะ แล้วหากสมหวังแล้วให้นำประทัดมาแก้บนกับหลวงพ่อนะคะค่ะ ตรงนี้คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่หลวงพ่อกับชาวบ้านได้สร้างขึ้นนะคะ หลวงพ่อได้ทำพระที่ท่านสร้างมาใส่ไว้ในสระน้ำนะคะ ทำเป็นบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ชาวบ้านนำน้ำไปดื่มกินค่ะ ค่ะนี่คือเครื่องรางของขลังของหลวงพ่อนะคะ ที่ทางวัดได้สร้างขึ้นของปี สองห้าหก นะคะ แล้วก็มีการทำกฐินนะคะ กองละ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ จะได้รับเหรียญกระไหลทองปี สองห้าหกหก ทั้งหลังยันและหลังหนุมานนะคะ เงินที่ได้ก็จะนำไปสร้างโบสถ์สร้างศาลาวัดค่ะ ค่ะศิษย์หลวงพ่อกวยนะคะ ท่านจะเมตตาคือผู้ที่ละบาปนะคะ สร้างบุญตลอดเวลาไม่ผิดศีลไม่ด่าพ่อกับแม่ของตนนะคะ การขอพรบารมีของท่านนะคะ ให้นึกถึงพระคุณความดีของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะ และหลวงพ่อกวยนะคะ ท่านก็จะให้พรอันประเสริฐแก่ลูกศิษย์ของท่านนะคะ ก็คือจงอย่าอดอย่าอยาก อย่ายาก อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าเขานะคะสำหรับวันนี้กินแจมเที่ยวก็ขอลาเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ